นี่พี่น้อง พาพี่น้องย่างเบิ่งเลาะเบิ่งบรรยากาศ เออ
จำไม่ได้
จำบ่ได้แล้วพี่น้องล่าสุด อ่าเตรียมความพร้อมแล้ว เออ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่ <coughs> ย่างพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเย็น เวทีกำลังติดตั้งแล้วครับพี่น้อง วงสองก็สิซ้อมข้างในนะครับยามมื้อคืน นี่ วงหนึ่งก็ซ้อมทางหน้า บ่มีในสคริปต์ บ่ได้คิดยากเพราะว่าบ่มีในสคริปต์ได้
ไฟขึ้นข้างเดียวป่ะ
บ่ได้เด้ทั้งสอง แง่ขึ้น
สองข้างเนี่ยเราก็คันคันผมดึงสาย
ขึ้นขึ้นได้แล้วแม่นบ่ ขึ้นได้แล้วติ
ผมดึงดึงลำโพงนี่คือรถหามพานเลย รถมอเตอร์ไซค์กับหามพาน เหยียบสายลำโพง
บ่ให้เขาเจ้าผ่านเลยมันนี่คันจอดก็จอดทั้งข้างเพราะเหยียบสายไฟขาดอีก มื้อแลงขึ้นเวทีพี่น้อง มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นก็จั่งสิใส่อันนั่งร้านใส่หยังอีก อันนี้ขึ้นได้แล้ว นี่ก็นัดทุ่มหนึ่งคือเก่าครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว สวย โอ้พี่น้องมื้อนี้สอบ สอบแต่ละสามคนมื้อนี้ เบิดมื้อเบิดค่ำเลยเด็กน้อยก็สู้คักคือกัน ให้กำลังใจกัน เบิ่งบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องก่อนก่อนสิก่อนสิซ้อม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยคิดฮอดหลาย อยากถ่ายคลิปอันนั้นอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง พากันได้หยังกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะนี่ครึ้มมาแล้วมืดมาอีกแล้วครับพี่น้องไกลว่าไกลก็เลยว่าบ่มีในสคริปต์ฝนมื้อแลง เพิ่นว่ามืดมาแล้วพะนะพี่น้องเบิ่ง ฟิล กินข้าวหรือยังลูก กินข้าวหรือยัง มานี่ดิ
สวัสดีครับ
เออทักทายเพิ่นกันนะชื่อหยัง
ชื่อฟิลครับ
ชื่อฟิล
ใช่
มาจากไสลูก
มาจากพิจิตรครับ
มาจากพิจิตรป๊าดมาแต่ไกลคักแน่ตัวนี้ เป็นจั่งใดแน่มาอยู่มาอยู่ได้กี่วันแล้ว
ใจ สองสองวันได้แล้วครับ
สองวัน
ใช่
สองวันกับท่า ท่าเซตฟ้อนผู้สอนไปจักเซตแล้ว
ครูสอนไปสี่ ห้าหกใกล้แล้วครับ
หกเซตแล้ว
ใช่
มั่นใจกี่เซตหรือยัง
เซตต้นๆมั่นใจฮะเหลือเซต ที่ผ่านมาต้องไป ทวน ครับ
อ๋อ ได้ได้ยินว่ามีเสียง ได้ยินว่ามีเสียงร้องเสียงรำร้องเพลงเป็น เอาให้ฟังจักหน่อยก่อนนะ
<chuckles> เอาเอาเพลงนั้น
เพลงอะไรก็ได้
อ๋อ
เพลงหมอลำร้องได้ไหม
ก็ได้นิดหน่อย
เอาลองฟังเบิ่งพี่น้อง
ละอายเที่ยวมาก็จนฮอดจอดป้อนเถิงเมืองบ้านเพิ่นมาพ้อสาวแก้มเปิ้นเวินใจสะเทือนพ่อหน้าว่าจาเจ้าเว้าแหงประมาณนี้ครับ
โอเค เอาสู้ๆเด้อเป็นจั่งใดก็
ครับ
ต้องตั้งใจเอา
ตั้งใจเหรอครับ
ตั้งใจอันใดบ่ได้ก็ถามครูถามหมู่
โอเค
ถามผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย
ได้เลยครับ
ที่อยู่ในกลุ่มที่ครูแต่งตั้งให้ แล้วก็บัดดี้สาม
ใช่
สู้สู้ครูเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเจอกันหนึ่งทุ่ม
โอเค ครับผม
โอเคครับ พี่น้องพาย่างหาเลาะไปเรื่อยๆ เขามาจอบเบิ่งอยู่ในห้องก่อนพี่น้องพากันเฮ็ดหยังกัน ทำอะไรกันอยู่
จ้า
นี่ทำอะไร
เจ๋งมาก
สลบสลายกันหมดเลย
ไม่ไหวเจ็บจริงมากแม่
เก็บคิงผ่อนลงอีกหน่อย กันซีนไม่ได้ป้าดนอนเห็นหัวบ่ยังอย่างนี้แบบที่นี่ เห็นคุณแม่บอ เห็นคุณแม่มาทางนี้บอ
ไปแม่ ใครแม่
เจโอไง มานี่
โอเคจัดการจ้ะ
จะอยู่ไหมจะอยู่ต่อหรือยังไง
ไล่สดประหาร
บ่ได้ได้สวดบ่ได้หยังล่ะถ่ายคลิปเจ้าคักๆนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นจั่งใดคือได้ไปเว้าเจ้าเว้าว่าครูไก่สอนบ่รู้เรื่องอิหยังข้อยบ่รู้เลย เจ้าได้เว้าบ่
บ่ได้เว้าเด้ค่ะ
ได้เว้าบ่ได้เว้า
บ่ได้เว้าค่ะ
เพราะว่าข้อยว่าข้อยสอนดีอยู่เดะเจ้าไปเว้าว่าข้อยสอนบ่ดี
จ้า
แม่นบ่สิอยู่ต่อไปบ่รึบ่อยู่
อยู่อยู่ค่ะอืม
ข้อยให้โอกาสว่าสิยอมรับบ่ยอมรับ
อยู่สู้
เจ้าได้เว้าให้ข้อยบ่
บ่ได้เว้าค่ะ
แน่ใจ
ค่ะอืมสู้ต่อค่ะ
เด็กน้อยมาบอกสู่ข้อยฟังว่าเจ้ามาบอกเว้าให้ข้อย
อืม
ว่าครูไก่สอนบ่รู้เรื่องเลยว่าซั้น ได้เว้าบ่ได้เว้า
บ่ค่ะบ่ได้เว้าค่ะน้องโอมริกาบ่ได้เว้าคุณครูเด้อ
ถ้าเว้าก็คือบ่ต้องอยู่ต่อไปค่ะเก็บของไปเลย
ค่ะ
แน่ใจแม่นบ่
ค่ะ
บ่ได้เว้า
แม่นค่ะ
สิสู้ต่อไปบ่
สู้ค่ะ
สิตั้งใจบ่
ค่ะ
มีเงินใช้บ่ตอนนี้
บ่มี
บ่มีจักบาท
ค่ะ
สู้ค่ะ
สู้แท้ตัว
ค่ะ
เป็นแต่ไปฮอดไสบ่น้อนี่เนาะพี่น้อง ข่อยศูนย์ว่าสั่นไปเว้าให้ข่อยนี่ ข่อยย่างมานำหาเลย เจโอสาวยโสพี่น้องเบิ่งหน้าไว้นี่ล่ะเป็นผู้จังซี่ล่ะนี่นี่ บ่มีเงินใช้
ค่ะ
ไปเก็บเห็ดได้ จั่งได้ค่ารถมาซ้อมนำหมู่
แม่นค่ะ เลย
เพื่ออยากมาตามฝันเจ้าของ
ค่ะ อยากเป็นหางเครื่อง
เอออยากเป็นหางเครื่อง
ค่ะอยากใส่ชุดขนนก
ให้เงินจ่ายค่าเน็ต
ค่ะ
เจ้าต้องสู้เจ้าต้องตามฝันของเจ้าให้มันได้
ค่ะ
เข้าใจบ่
ค่ะ
ข้อยมียี่สิบบาทมาให้เจ้านี่เอา ขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่จากฮ่องกงเพิ่นฝากมาให้
อ๋อ
เข้าใจบ่
ค่ะ
ให้ตั้งใจทำงาน
ขอบคุณคุณแม่จากฮ่องกงนะคะ
ดีใจบ่ ดีใจบ่
ดีใจค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ เด้อค่ะ จากฮ่องกง ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อ ให้ร่ำ ๆ รวย ๆ เด้อค่ะ
สิตั้งใจบ่
น้องโอม มาริกาก็สิตั้งใจหัดเต้นหัดรำต่อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากคุณแม่ฮ่องกงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณคุณแม่จากฮ่องกงนะครับ ที่เหมือนว่าเออเป็นสะพานบุญให้แม่แหน่แล้วว่าเอาเอาให้เลาไว้ใส่แหน่
ค่ะ
อย่าถือโทษถือเด้อข้อยเว้าหยอกเจ้าซื่อๆข้อยเซอร์ไพรส์เจ้า
ค่ะ
โอเคบ่
ค่ะ
เก็บไว้อย่าให้มันเสียมันหยังตั้งใจซ้อม โอเคเด้อ
จ้า
เอาสำหรับพี่น้องมื้อนี้มาเซอร์ไพรส์เจโอสาวยโสพี่น้อง คุณแม่ฝากมาให้ห้าร้อยบาท ทุกคนนั่งฟังว่าซั่นทุกคนแบบว่าแบบ เออ ดีใจบ่ดีใจกับหมู่เนาะดีใจ เออ นี่ แต่ว่าเราใจแข็งอยู่เราบ่ให้ เพราะเราบ่ได้ไปบอกให้ข่อยอีหลีเราเลยบ่ให้แม่นบ่
ค่ะ
เออเอาจังซั่นล่ะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมแดนของเราทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็คือได้เวลาที่สิไปซ้อมแล้วเก็บไว้ดีเมียนไว้ดีไม่ได้ซื้อหมากซื้อพลูเคี้ยว เก็บไว้ดีๆอย่าให้มันหายมันเสีย อยากหยังก็ซื้อกินให้แบบประหยัด โอเค เอาสำหรับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย